นี่มัน น้ำเลยนะหัวใจจะวาย ยังไม่ปิดเลย
ดึงจีวรไว้ก่อน
ทีนี้
ก็ไม่เล่นแล้ว โอ้โหดูมาดูมาดูเนี่ยมานั่งกันตรงนี้ เนี่ยมานั่งดูกันตรงนี้
นี่ก้อนนี้ก็หลุดออกแล้วนะอย่าไปมุด คุณจะไปมุด
เดี๋ยวมันจะกิ้งไปถึงวัดไหมล่ะ
พระอาจารย์ทำถนนขึ้นมาบนนี้เหรอเจ้าคะ
ไม่มีอะไรทำไหมล่ะ
ทำไมคุณลุกวะ
ถ่ายพระอาจารย์เป็น เท่ดี
โอ้ยขนลุกเว้ย
เฮ้ยพี่อย่าไปถ่ายไกลดิ
เอ้า
มุก
หนึ่งสองสาม นี่
พระอาจารย์โยมถ่ายเบื้องหลังพระอาจารย์แล้วก็เป็นความสำเร็จของผาซ่อนแก้วเจ้าค่ะ
เบื้องหลังนะ
เจ้าค่ะ
อนาคต